ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมนพดล by Recyclechon .com วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอยากทำร้านรับซื้อของเก่า แต่ไม่รู้จะต้องเริ่มต้นศึกษาอย่างไร จะต้องหาความรู้อย่างไรบ้างนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้นะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไป แล้วก็เพื่อนๆที่ต้องการนำเศษเหล็กไปส่งให้กับทางเตาหลอม แต่ไม่รู้ว่าจะหาราคาที่ไหนนะครับ สามารถทักมาหาผมได้ที่ ไลน์ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ แปด ผมก็จะส่งราคาให้ ถ้าราคาทางพี่สามารถไปได้นะครับ ก็ขอตั๋วส่งเหล็กจากผมได้ ก็เอาเหล็กไปส่งที่ทางเตาหลอม แล้วเราก็มาเคลียร์เงินกันนะครับ และในส่วนของเพื่อนๆที่ต้องการเปิดร้านรับซื้อของเก่า และต้องการหาความรู้เพิ่มเติมสำหรับเอาไปเป็นข้อมูลในการเปิดร้านรับซื้อของเก่าก็สามารถติดตามได้นะครับ ปีนี้ผมมีคอร์สออนไลน์แน่นอน ช่วงนี้อาจจะช้านิดนึง เพราะเนื่องจากผมทำการตัดต่อคลิปอยู่ มีปัญหาทางทางด้านสายตานะครับ ก็อาจจะช้านิดนึง แต่มีแน่นอนครับ มีแน่นอน อืม ก็เข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดร้านรับซื้อของเก่า แล้วก็แบบ เฮ้ย เราไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นศึกษาอะไร หาความรู้ยังไง หัวนี่ว่างเปล่า มึนๆงงๆอยู่เลย เฮ้ย เราจะเริ่มต้นยังไงวะ เข้าไปดูในคลิป YouTube ก็หลายๆท่านก็สอนวิธีการแยก แต่เราไม่มีองค์ความรู้ต่างๆเลย การคิดนี่ไม่มีการเรียบเรียงลำดับความคิดว่า เฮ้ย เราจะต้องศึกษาอะไรมาก่อนนะครับ อ่า ผมก็จะมาอธิบายให้ฟัง ก่อนหน้านี้ เรียกว่าก่อนหน้านี้ มีเพื่อนๆสมาชิกติดต่อเข้ามา โทรมาถามพี่ ผมอยากทำร้านรับซื้อของเก่า มีเงินทุนอยู่หนึ่งก้อนเนี่ย ถ้าเริ่มต้นมันต้องทำยังไง ผมก็ตอบแบบเอากำปั้นทุบดินเนาะ ตอบไปทื่อๆว่า เฮ้ยพี่ก็ ไปขอใบประกอบการค้าของเก่า แล้วก็เปิดซื้อได้เลย การซื้อมันก็ไม่ยาก ซึ่งในฝั่งของคนที่ฟังนะ คือเขาก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่า เฮ้ย มันจะต้องเริ่มศึกษาอย่างไรนะครับ สำหรับผมเองช่วงแรกๆเนาะ ผมก็ยังมึนๆงงๆอยู่เหมือนกัน เออ เล่าให้ฟังแล้วกัน แรกๆเนาะ ก็ไปหาซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่ง เราก็หาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ต ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ แต่คือมันไม่ get ไง มันไม่เข้าใจ ก็เลยไปถามเพื่อน เพื่อนก็บอกประมาณเดียวกับผมนั่นแหละ เฮ้ย เปิดร้านเลย เปิดร้านเลย ไม่ยาก เออ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดร้านรับซื้อของเก่า แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มศึกษาหาความรู้อย่างไรนะครับ ก็ผมจะให้ อยู่สามข้อนะครับ ก็คือข้อหนึ่ง ในส่วนของข้อมูลในธุรกิจในอาชีพที่เราจะเข้าไปทำในร้านนะครับ ก็อย่างเพื่อนๆอยากจะไปทำร้านรับซื้อของเก่าเนาะก็ต้องหาองค์ความรู้เกี่ยวกับทางด้านร้านรับซื้อของเก่า แล้วก็สองในส่วนของความพร้อมของตัวเองอ่า เราจะต้องรู้ว่าเราเองเนี่ยมีศักยภาพมีสถานที่เพียงพอในการทำร้านรับซื้อของเก่าหรือเปล่า แล้วก็สามนะครับก็คือกลุ่มลูกค้าของเราที่เราจะเข้าไปทำว่าเออ เราทำธุรกิจตัวเนี้ยกลุ่มลูกค้าของเราเป็นใคร เป็นชาวบ้านในชุมชนหรือว่าจะเป็นโรงงานอ่าเราก็ต้องหาข้อมูลสามส่วนนี้นะครับ ก็คือในส่วนของข้อที่หนึ่งนะครับที่ว่าเป็นองค์ความรู้ในร้านรับซื้อของเก่านะคือหนึ่งเพื่อนๆจะต้องศึกษาก่อนเลยว่าไอ้ธุรกิจร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยเขามีข้อดีข้อเสียอย่างไรเออถ้าเราไปทำเนี่ย มันจะมีข้อดีอะไรบ้างข้อเสียอะไรบ้าง เราจะได้ประเมินสถานการณ์ถูกว่าเอ๊ะเราสมควรที่จะลงไปทำธุรกิจตัวนี้ไหมเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงมันต้องใช้เงินใช้เงินจำนวนหนึ่งเลยแหละเออผมว่ามันก็ไม่น้อยๆนะ แล้วก็สองในส่วนของเงินทุนที่จะเอาไปทำร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องศึกษาว่าไอ้เงินทุนที่เอาไปลงในร้านรับซื้อของเก่าเนี่ย มันจะต้องใช้เท่าไหร่บางคนบอกล้านหนึ่งบางคนบอกสองล้านบางคนบอกแสนหนึ่งก็พอเอ้ยมันใช้เท่าไหร่กันแน่แล้วก็สามก็คือเป็นข้อมูลในการคัดแยกของเสียเช่นขวดกระดาษพลาสติกเหล็กทองแดงอ่าในส่วนนี้เพื่อนๆก็ต้องมีองค์ความรู้ในการคัดแยกเพื่อที่ว่าเวลาเรารับซื้อเข้ามาจะได้ไม่ทำการซื้อผิดราคาเวลาส่งก็ส่งในราคาที่ถูกต้อง สี่ ในส่วนของการทำใบประกอบการการทำใบประกอบการสามารถทำได้ไหม อยู่ในเขตบริเวณนี้ สามารถไปขอใบประกอบการได้ที่ไหนอยู่ในเขตกรุงเทพสามารถไปขอใบประกอบการได้หรือไม่ในส่วนนี้เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับในส่วนของที่สองส่วนหลักๆเลยนะก็ในส่วนของความพร้อมของเราเองซึ่ง ในส่วนนี้หลักๆเลยที่ผมถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการทำก็คือหนึ่งทางด้านเงินทุนเราจะต้องดูศักยภาพของเราก่อนว่าเราเนี่ยมีความสามารถเพียงพอไหมมีเงินเพียงพอไหมที่จะเอาไปทำร้านรับซื้อของเก่าแล้วก็สอง ความพร้อมของเราเองเช่นเรามีเวลา เรามีสถานที่ในการทำร้านรับซื้อของเก่าไหม อ่าบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย เรามีเงินทุนไปจ้างลูกน้องให้ญาติมาทำเออในส่วนเนี้ยมันทำได้ไหมเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับ ในส่วนของข้อที่สามก็คือในส่วนของลูกค้าของเราเราก็ต้องดูว่า ไอ้กลุ่มเป้าหมายของเราอะที่เราจะไปทำการซื้อเนี่ยเออมันคือใครเขาคือใครเออเรียกว่าเขาคือใครดีกว่าก็คือในส่วนของอาจจะเป็นแหล่งชุมชนหรืออาจจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม และในกลุ่มเนี้ยถ้าเราจะเข้าอ่ะเราจะเข้าไปหาเขาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรแล้วหลังจากที่ได้สินค้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปติดต่อขายที่ไหนอ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นในแหล่งข้อมูล ที่เราจะต้องศึกษานะครับ ก็หลักๆก็จะมีอยู่สามตัวตามที่ผมแจ้งไปก็คือหนึ่งในองค์ความรู้ แล้วสองก็คือ ความพร้อมในส่วนของเราเอง แล้วก็ในส่วนที่สามก็คือในกลุ่มของลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อหลักๆในการศึกษาหาข้อมูลเบื้องต้นสำหรับที่จะเปิดร้านรับซื้อของเก่านะครับ ก็ก่อนจะเปิดร้านรับซื้อของเก่าก็ให้เพื่อนๆศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อน เอาความรู้หาข้อมูลให้แน่นๆก่อน เพื่อที่ว่าเราไปเปิดร้านรับซื้อของเก่าเนี่ย เราจะ ได้ประสบความสำเร็จไม่เจ๊งอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอพูดขออธิบายเพียงแค่นี้ก่อนละกันครับ สวัสดีครับ